เครื่องเดิมนะ ปั๊มบนก็จะมีเป็นโลโก้ขาวนะครับก้านยาวแท้นะครับ แล้วก็เป็นฝายอะไรออนนะครับแท้นะครับ ดูอะไรชุดสีแท้เลยครับชุดสีแท้สภาพใหม่ นะครับชุดสีแท้เบิกใหม่นะครับ ก็ข้างล่างก็จะเป็นปักข้างโลโก้ใหญ่นะครับปักข้างโลโก้ใหญ่นะครับแล้วก็จะเป็นหัวเอิญนะครับน้ำเงินดำแท้น็อตไทเทเนียมนะครับจานกวนตีนจอมนะครับ ก็มาดูกันนะครับ โช้คหลังนะครับเป็นตัวโชว่ากระป๋องยาวนะครับสภาพสวยนะสีเข้ม นะครับรายละเอียดเก็บมานะครับ สวิงอาร์มดุมหน้าหลังนะครับบังทรงบังโซ่ นะครับ รถเป็นเครื่องเดิมนะครับสำหรับใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับคันนี้น่าจะจบนะ เครื่องเงียบมากเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ นี่เป็นพวกโชว่าพักเท้าหัวค้อนตัวเหมือนนะครับรายละเอียดคงแข็งนะครับเก็บสีมาเรียบร้อยแล้ว นะครับแข็งเก็บสีมาเรียบร้อยนะ ดูนะครับเครื่องเงียบมากนะครับสตาร์ททีเดียว หัวฉีดนะครับเป็นตัวหัวฉีด นะครับท่อแท้เบิกใหม่นะครับ เป็นท่อแท้เบิกใหม่ เครื่องเงียบมากนะครับ คันนี้ก็อยู่ที่ 65,000 บาทนะครับ สำหรับคันนี้ นะครับปิดจบอยู่ที่ 65,000 นะครับเล่มเอกสารนี่ครับโอนลอยครบนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับดูรถได้ที่ตากสิน21นะครับเครื่องดีเลย ถ้าชอบก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ